อยู่บ้านได้
ใจวัดสร้างน้ำนี่แหละ
สร้างน้ำ
โดย
เออข่อยจำได้แล้ว
อ่า
คนนี้อยู่บ้านสร้างน้ำข่อยเคยเอาข้าวไปให้เจ้าตะกี้
เจ้าเจ้า
โอ้มากับไผนี่ลูกสาวบ่
โดยลูกสาว
สบายดีด้วยลุงล่ะสบายดีด้วยลูกตามมานะสบายดี
สวัสดี อ่าสวัส
เออ
ดี
อ่าเว้าภาษาลาวเป็นบ่ผู้นี้
บ่เป็น
บ่เป็น
เจ้าอ่า
แป๊บนึงเด้ออีหล่าเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจลายสุขมาลำรวย
เราบ่เข้าใจภาษาลาวเนาะ
เอาภาษาอุ้ยมันบ่จบปานใด
เออ อ่า อีหล่าใส่เบิ่งดูลูกพอดีบ่นี่
เออ
น้อยผู้บ่จัก พอดีใส่เบิ่งดูซบเบิ่งดูลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่งอาเจียดให้เบิ่งถอดออกมาก่อนลูก
มันตากระฮะ
ขัดอยู่อันนั้นนะ
ไป
ตะเปียก มาเลยใส่เลยอีหล่า ล่า นาง สิไปใช้นะสิพากันไปใช้ ซื้อเพีย ซื้อเพียสิไปใช้เนาะ คือ คือผ้ายางคุ้นๆเด้อผู้ตั้งหลังนี่
เจ้า
จะอยู่บ้านได้
ใจวัดสร้างน้ำนี่แหละ
สร้างน้ำ
โดย
เออข่อยจำได้แล้ว
อ่า
คนนี้อยู่บ้านสร้างน้ำข่อยเคยเอาข้าวไปให้เจ้าตะกี้
เจ้าเจ้า
โอ้มากับไผนี่ลูกสาวบ่
โดยลูกสาว
สบายดีด้วยลุงล่ะสบายดีด้วยลูกตามมานะสบายดี
สวัสดี อ่าสวัส
เออ
ดี
อ่าเว้าภาษาลาวเป็นบ่ผู้นี้
บ่เป็น
บ่เป็น
เจ้า
โอ้เบิ่งเด้อเฮาติดไมค์ใส่เจ้ากันเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าจื้อเสียงเฮาบ่
บ่เจออะไรเลยบ่ตาบอดเลย
เฮาเคยเอาข้าวไปให้เจ้าตะกี้แต่มิตรตำออยู่บ้านสร้างน้ำ
โดย
มีผู้ใหญ่ฝากข้าวไปให้เราตะกี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
เจ้ามานำไผนี่
น้ำลูกนี่แหละ
ย่างมาบ่หรือขี่รถใหญ่มา
ขี่รถจักรนี่แหละ นี่ย่างไปซื้อเพีย
ขี่รถจักร
โดย
ผู้ใดผู้ใดขับ
ข้าวขี้น้ำข้าวนี่แหละ อยู่บ้าน
เออแบบคอขี้นำเขามา
โดย
ผู้นี้ผ้า
เจ้า
ย่างมาแข็งแงแข็งแงแข็งแงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออมามากินข้าวแล้วบัดนี้เขาเขาปิดห้านบ่
เออเป็นงานอะไรฮะ อยากข้าวเลยไม่ได้กินข้าวแต่แต่เช้านี่เด้
เออ บ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่
โดย
โอ้ พี่น้องจำได้บ่นี่มีมี เอฟ ซี จำได้จำเล่าได้บ่นี่อ้ายนี่
<laughs>
ที่ว่ามือเราขาดแบบถึกระเบิดนะแม่นบ่อ้าย
เจ้าเจ้า
แบบขาดถึกระเบิดแล้วก็ตาบอดจะมีลูกผู้ชายพร้อมบ่
โดย มีผู้หนึ่ง
มีผู้ชายผู้หนึง
โดย
เออนั่งหน่อยนี่แล้วบ่ได้เข้าใจเด้อว่าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าบ่เข้าใจคมลาวนะ
บ่ค่อยเข้าใจความลาว
เจ้า
อืมแล้วมื้อนี้ได้เงินมาเท่าใดมาตลาดมื้อนี้
บ่ได้สองแสนเวียดนี่แหละ
สองแสนเวียด
<laughs> โดย
เออสิพากันตั้งใจพากันเข้ามาซื้อหยังแหละ
ซื้อนี่นะมังมีนี่ต้มเยือน
มังมี
โดย
เออแล้วก็หมู่ผักซื้อเครื่องนำบ่
เจ้านี่ข้าวพักยาสูบข้าวพักเยอะอยู่บ้านนี้
โอ้ยาสูบนี่เขาเจ้าผากมาซื้ออยู่บ้านนี่
โดย เจ้า
อืมอืมอืม สิไปกินข้าวบ่
จะกินข้าวเลยบ่
มัน
บ่มี
ห้านเขาเจ้าปิดห้านเนี่ย
บ่มีเขาอาหารนี่เด้อยาก
เออแล้วห้านใดว่าเขาเจ้าเปิดปะชุกข่อยกันเลาะกินข้าวเกือนเนี่ย
จ้าจ้า
อ่าเบิ่งเด้อ ห้านอยู่เทิงนี่พี่น้องห้านอยู่เทิงนี่ก็มีอยู่อยู่เทิงอยู่ข้ามปากทางจะไปเจ้าบ่ย้านรถบ่
มันยันกันแหละมันไปต้นแคมนี่แหละ
เอ
<laughs> ไปแคมนี่มันมันยันกันแหละ
อ ไปน้ำแคมเลาะน้ำแคมนี่บ่
จ้าจ้า
เออเสื้อผ้ามีหลายอยู่บ่เจ้ามีพอได้นุ่งอยู่บ่
บ่มีแล้วอยู่นี่แหละ
เออเบิ่งข้าซะเบิ่งเฮาสิเบิ่งคือเสื้อให้เด้อ
จ้าจ้าจ้า
บ่ฮู้ว่าจะมีส่ำใดเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าในถุงเนี้ยมีหยังแหน่ พี่น้องเอ้ย เอ้าหอยตัวนี้คือตากแดดเลย
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าจ้าจ้าอาขอบใจขอบใจหลาย
ขออนุญาตเลือกเสื้อให้ให้ให้เราก่อน
ให้สุขดีร่ำรวย
บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ เอ้ามันคือลงได้นี่วะ เออมีฮอดถุงหมักโม่ เอาเบิ่งเสื้อก่อนว่ามีเสื้อพอดีบ่กับเรา แน่เจ้าสิได้เกิบแล้วนางเอ้ยนี่
<laughs>
หึ
เกิบก็เอาแหละ
เบิ่งก่อน ผู้ใดก่อ เออสิเบิ่งให้ลูกและอีหลาใช่มึงดูลูกเกิบนี่พอดี
อ่าจับเลยจับเลยจับเลย
อืม ที่ว่ากันไปใช่นี่
พากันสิเมื่อแหละ <laughs> อ่า
เออ แป๊บนึงเด้ออีหลาเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจหลายสุขมาร่ำรวย
เราบ่เข้าใจภาษาลาวเนาะ
เอาภาษาเออมันบ่จบปานใด
เออ อ่า อีหลาใส่มึงดูลูกพอดีป่ะนี่
เออ
น้อยผู้ประจัก พอดีใส่มึงดูซบมึงดูลูก
ได้บ่
ซบเบิ่งพอดีอยู่บ่
ซื้อแล้วบ่
เออเอ้า <laughs> มาลงตรง <laughs> ผู้นี้ยืนเบิ่ง ฮะบ่จะดึงตัวนี้ออกไอ้ว่าพอดีนี่อ่ะใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดีๆไอ้ว่าพอดีนะไอ้เนี่ยเบิ่งตีนเจ้า
เบื่อบ่จักว่าใส่
เออ แล้วก็ดึงดึงกันนะเข้ามา
ดึงขึ้นลูก
อ่ามันก็ชอบเลยชอบเลย เต้
เออแคบโพดบ่
ฮะ
เออสิเมื่อแล้วบ่
บ่ยังยัง
เออบ่แคบบ่พอดีเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเบิ่งก่อน
อ่าขอบใจขอบใจ
เป็นไงดิ
บ่มีแม่เฒ่าเอ้ย
ลูกสาว
<laughs> บ่มีตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้จะเอาคนไปลงเพชร
ลูกเอาสี่คน
เจ้ายับออกไหมเฒ่า <laughs>
<laughs>
จะบอกก่อนเจ้า เออตัวนี้คือตัวนี้นะนี่ล่ะตัวนี้น่าจะพอดีเจ้าไอ้ว่า นี่ ใส่เบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง
อ่าขอบใจขอบใจหลายเด้อ
เบิ่งเอานี่ออกก่อน อ่ะ ใส่เบิ่งดูลูก พี่หันมาทางพี่ลูก
เอาเลยเนี่ย
<laughs> บ่เห็นด้วยเห็นแต่หลังก็จะกุ้มจะกุ้มอยู่
<laughs>
เออ
มาชอบมาชอบไป ชอบเลย
พอดีป่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอเสียดให้เบิ่งถอดออกมาก่อนลูก
มันตากระฮะ
คัดอยู่อันนั้นนะ
ไป
ตะเปียะบ่
อืม จะไปอะไร
Tapi ada, yush, napai tapi ya.
ฉลัก
ตะเปียบ่
Tapi ya kan celak.
เออ
เบิ่งดูเบิ่งดูตีนใจเทียบเบิ่งดู
ฉลักกันนี่เหรอ
Này này nó celak này keput nanti.
เออ
เออคนนี้เบิ่งตีนเราขึ้นหน่อยหนึงทางในมันคือเป็นร่วงบางไงนี่
จ้ะ นี่ลูกฮาภาษามันมันทึกอยู่ดิ ลูกฮาภาษาอยู่กันน่ะ
เออ
Mà tapi ya
ตะเปียบ่
nak tapi ya
<laughs>
บ่พอดีบ่ สิได้เกิดอยู่บ่
อายอายอยู่เฮือนกันพอดีอยู่นี่
แม่นบ่มีอ้ายอยู่เฮือนบ่
อ๋อมีแหละมันอายเด้
เออเบิ่งแป๊บนึงเด้อ มันมันมันอยาก มันอยากขับแม่เฒ่าเอ้ยมันคือสิมีมีบ่ตัวใหญ่กว่านี้
อัดไปเที่ยวเลย
อืม อืมบ่เพิ่นบ่มีตัวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ล่อๆเลย
โอ้ยน้องหลานี่ย่านบ่ได้ใช้อยู่มื้อนี้ บ่มีตัวน้อยซ้ำ มีแต่สองคู่นี่พี่น้องเอ้ย
เอาตัวใหญ่ก็ได้พอแล้วเอาให้อายมันขอบใจ
ตัวนี้แหละ เอาจั่งซี้ เอาตัวนี้กับตัวนี้เด้อเอาเมื่อเด้อ
แล้วเป็นอย่างนั้นส่งมาส่งมาลำรวย
น้องหลา
อาอยู่ดีแมง
เดี๋ยว
คนสวยให้อยู่ดีมีแหงเด้อ
พอดีบ่จักน้องน้อย
<laughs> เลยกันเว้ย เอาจะพอได้นะ
ใส่นอถุงเฮาวะ จะเบิ่งถุงลูกแก้วอยู่ในรถมีถุงบ่เอามาใส่เครื่องให้เราหน่อย บ้านสร้างน้ำไก่เติบได้เรามานี่ อะลูกอะ ถือเอาเสือ
เอาขอบใจขอบใจหลายเด้อเอาไปขอบใจกันมา
นี่เสื้อขายาวนี่
ไปขอบใจ เอ้เลยอยู่เลย
ถุงหน่อย นายฮัลโหล
เอาไอ้เด้อ
นายแม่อิด
เอาขอบใจขอบใจหลายเด้อให้อยู่ดีแมง เจ้ายังตลกเหรอ ดูดิ แทม
นี่สุดกระโปรงไง นะ
อืม
มีบ่ไม่เท่า อ่าพอดีเลยครับซ้ำอ้ายเรา
อาขอบใจเด้อขอบใจ
บ่มีถุงใส่เบิ่งเราเลือกใส่ถุงก่อน
มันก็ขอบใจฮะมันก็ตรักขอบใจ แล้วก็
เจ้ายังเมียเจ้ายังอยู่นำเจ้าบ่อ้าย
เจ้ายังอยู่
ยังอยู่นำกันบ่
โดย
เออเดี๋ยวสิเลือกเครื่องให้เลยซั่น พอดีแล้วนี่ซ้ำเมียเรา ข้อยเคยไปเฮือนเราอยู่อ้ายนี่เคยเห็นเราอยู่ตะกี้
โดยต้นเลยเนาะ <laughs> อ่าขอบใจขอบใจลายสุขดี
เออโดนแล้วบ่ได้ไป ประมาณสามปีแล้วค่อยไปเฮือนเจ้า
เจ้า
สองสามปีก่อน อืม เอาเต็มถุงเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาคือสิโอเคแล้วแหละบัดนี้
เอาขอบใจขอบใจหลายสุขดีสุขลำรวย
อ่ะ
คนสวยอยู่ดีแม่งเด้อ
อันนี้เกิบนี่มีบอนไซบ่เอามาให้น้องอันนั้นเด้อเจ้าเมื่อลองใส่อยู่เฮือนไอ้ว่าตัวเนี้ยพอดีเจ้า
เออโดยโดย
แต่ว่าเราใส่บ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย เอา
เอา
มีถุงบ่หมดแล้วบ่ถุงใส่เกิบนี่
เอามีอะไรตัวนี้อ่ะอ่าเจตนา
ใส่นี่เนาะเกิบนี่เนาะ
โดยโดยอาขอบใจหลายเด้อขอบใจขอบใจอยู่ดีแม่ง
เออ
เอาส่งมาส่งมาลำรวย
เอา อีหลาถือได้บ่ลูก
โดย
สิเมื่อน้ำอ้ายนี่บ่
โอ้ผมซื้อน้ำมันผมซื้อข้าว้
โอ โดดเด้อเบิ่งโทษเด้อทำไมสิขี่แนวใดอันนี้นะ
เอาขอบ กินน้ำลังแหละ
ขี่น้ำหลังบ่
โดย
ว้าจะแก้เข่าแน่จะอีหยังแน่ เออเอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ่าขอบใจด้วย
ใจ
ใครอยู่ดีแม่งลำรวยอ่าสุขดีสุขดีบ๊ายบาย
อยู่ดีไม่แห้ง ไปไปพาพ่อไปลูก
เจ้า
โอ้ยพาพ่อย่างง้อมง้อมมาตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่อีตนน้อง อืม เออโอ้ ฮะ คอยไปได้เด้อย่าน <laughs> โอ้รถคันเดียวจักกระสอบเข่าจักอีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
บาย
เออ เอาขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจบาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย รถเราฝากกะลิกับเจ้าขี่โอ้ เมื่อบ้านสร้างน้ำพี่น้องเอ้ย อืม บ้านสร้างน้ำเอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ Billy กะสิขอลาตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อ อยากเอาอันไหนให้น้องมันบ่พอดีมีแต่เสือผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเสือเด็กน้อยก็อยู่เฮือนบ่ได้เอามานำเบิด โอ้ Billy ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเดี๋ยว เป็นยังไงเดี๋ยวเฮาทาเบิ่งตาส้มนำกันต่อไปเดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งบ่ดนเนาะ Billy สิเข้าไปบ้านเราบ่ไกลปานใดแต่นี่เข้าไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวตอนนี้ไปหากินข้าวก่อนพี่น้องสวัสดีบ๊ายบาย